อ่าอยู่มุมนี้ถ่ายรูปยืนด้านหลังเตาอ่าอ่า
อันนี้ อ๋อ ยืนด้านหลังเตานี่ได้เหรอ
กลับยืน
อ่ะ
ตรงนี้ อ่า อ่าอยู่มุมโน้นถ่ายรูป อ่า จะสวยครับ
ถ่ายรูป
มามา
นี่ไงประวัติศาสตร์มีอยู่เนี่ย
จับ
เมืองบ่อ
จับให้เฉยๆจับให้เฉยๆถ่ายวิดีโอ
นะอยู่มุมนี้ถ่ายรูปซะหนู
ถ่ายวิดีโอ
อืมไหนๆมาแล้ว
หนึ่งเก้าเก้าสาม
อ่า ถือกระบอกทำท่าเทน้ำ
ยำเลย
อืม นี่สมัยก่อนใช้กระบอกไม้ไผ่เลย
อืม
ตักน้ำเกลือ อ่า เทเลยเทนิดๆอ่า
ข้างในอยู่
ให้ให้มันมันได้ภาพที่สวยดิเทลงเลย อ่า
แจ่มเลย
อ่าเตาอื่นนะไม่มีหรอกครับ มีเตานี้ที่เดียว
เอาไหมนี่ถ่ายโมลงเกลือประวัติศาสตร์
ถึงก็หลบเลย
ห้าร้อยกว่าปีแล้วครับ เจ้าเมืองเชียงใหม่ยกทัพตีเมืองน่านครับ แต่บ่อเกลือนี่มีอายุเป็นพันปีครับ ยุคพญาเมงราย ยุคพญาเมงรายเพราะพญาเมงรายก็ส่งคนที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะมาต้มเกลือตรงนี้
เอาไปถ่าย
เอาไหม
ที่เก็บเกลือครับ ถ้าจะชิมเกลือชิมทางโน้นครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ต้มอยู่ครับใครจะถ่ายภาพสวยๆก็ได้นะครับ ยืนด้านหลังเตา
อันนี้ของลุงตาวันนะครับผม ลุงตาวันต้มเกลือโบราณ
เธอ
อ่ายืนยืนตรงกลางนั้น
โปรโมทให้ลุงเขาด้วย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์นะครับ
อ่ะ ถ่ายรูปใช่ไหม
ลุงตาวันนะครับผม
ครับ
สนใจติดต่อ
เป็น สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ผมเบอร์โทร
สามกระปุกร้อยครับ
อืม เดี๋ยวลงเฟซบุ๊กให้ตาไป
ครับผม
ครับ แต่ผมออกรายการบ่อยครับ
อ๋อ
ครับครับ
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกาคุณไพโรจน์สังวริบุตรก็ยกกองถ่ายมาถ่ายทำภาพยนตร์ตรงนี้ก็เรื่องกระซิบรักที่น่านครับ
กระซิบรัก
อ๋อ
ไอ้กระซิบรักอะไรอะ
กระซิบรักที่น่าน
กระ ครับ
แม่ที่ว่าภูภูภูมิน
บรรลือโลก
วัดภูมินไง
กระซิบรักบรรลือโลก
วัดภูมินทร์ อืม
เอาอะไรคะ ไม่เอา
แล้วก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็เป็นบ่อแล้วก็ตัก
จากบาทไหม
สามกระปุกร้อย ใช่ปะ
ครับ
ประวัติ
ต้องภาพสวยๆครับ ครับผมนี่ถ้ามาบ่าย.